ทุกคนแหมแฟนหิวนะครับวันนี้นะครับก็จะพามากินบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะครับที่ภัตตาคารลอยฟ้านะครับมาถึงก็ซื้อบัตรนะครับด้านหน้านะครับนี่บรรยากาศด้านหน้าเป็นไงล่ะครับ เห็นแวบๆว่ามีไดโนเสาร์ไทรเซราทอปส์ด้วยนะครับถ้ามันถึงนะครับก็จะพาไปขึ้นลิฟต์นะครับแล้วก็จ่ายตั๋วนะครับแล้วก็มีพนักงานนายามของเรานะครับพาเราขึ้นลิฟต์นะครับซึ่งภัตตาคารนั้นจะอยู่ที่ชั้นห้าสิบสองนะครับบอกเลยว่าหูอื้อสุดๆเลยนะครับผม เราดูตั๋วแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ดูว่าลิฟต์จะขึ้นไปยังไงนะครับโอ้ตืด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 โคตรเร็วครับผมแป๊บเดียวนะครับก็จะถึง ภัตตาคารแล้วนะครับประตูลิฟต์เปิดแล้วเราจะเจอกับพนักงานต้อนรับด้านหน้านะครับ อ่าเขาก็จะตรวจตั๋วนะครับแล้วก็ฉีกแงก แงกว่าฉีกตั๋วแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็ไปชมบรรยากาศกันเลยโอ้โห แม้บรรยากาศด้านในของภัตตาคารนะครับ เรียกว่าสว่างเลยนะครับโคตรสว่างเลยนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยนะครับตึกราบ้านช่องด้านล่างนะครับก็เห็นวิวทั่วพัทยาเลยนะครับผม ทำหน้าบึ้งนิดนึงนะครับเพราะว่าหิวมากนะครับ อ่าแล้วเราก็มาดูข้างๆนะครับก็จะมี เมนูต่างๆนะครับพร้อมให้แฟนของเรานะครับไปตักนะครับ นี่นะครับเมนูแต่ละอย่างก็จะมีปสปาเกตตี้ลาซานญ่านะครับขาหมูก็มีนะอันนี้บอกเลยว่าทีเด็ดนะครับแล้วก็มีข้าวผัดนะครับส้มตำช้อนจาน แล้วก็ถ้วยน้ำซุปนะครับน้ำซุปก็จะมีซุปต่างๆนะครับอย่างที่ผมกินไปก็จะเป็นซุปไก่นะครับอร่อยมากนะครับแล้วก็จะมีนี่ครับแซลมอน ผ่านไปแล้วครับแซลมอนสลัดอีกแล้วนะครับสลัดก็เต็ม มีหลายผักให้เลือกไอ้ป้ากำลัง ตำก๋วยเตี๋ยวอยู่เอ้ยไม่ใช่กำลัง อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็มีไอติม แล้วก็ชานะครับ กาแฟน้ำส้มชามะนาวนะครับแล้วก็แก้วนะครับให้ท่านได้หยิบบริการตัวเองจากนั้นก็มาซอยกันเลยนะครับซอยกันซอยกันแล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศข้างๆเลยนะครับเห็นไหมครับว่ามันสวยขนาดไหนนะครับผมแฟนผมก็เริ่มยิ้มได้นะครับ น่ะยิ้มได้เพราะ เริ่มอิ่มแล้วนะครับเริ่มอิ่มตอนนี้นะครับก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศนะครับแล้วก็ กินข้าวนั่งชมวิวไปจากนั้นพอเราอิ่มนะครับขั้นต่อไปนะครับ เราจะขึ้นไปชั้นบนกันนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะได้พบกับด้านบนชั้นห้าสิบห้า ในชั้น ห้าสิบห้า นะครับก็จะมีการส่องกล้องนะครับเพื่อชมวิวนะครับรอบๆนะครับด้านบนจะมีจุดให้บริการสองด้านเลยนะครับผมแล้วก็หยอดเหรียญนะครับสิบ บาทได้ทั้งหมดสองนาทีครับคุณสามารถส่องได้สองนาทีเลยนะครับไม่ว่าคุณจะส่องไปที่ไหนนะครับคุณก็จะเจอนะครับในสิ่งที่คุณอยากจะเห็นนะครับบอกเลยนะครับว่า สุดยอดนะครับสุดยอดจริงๆนะครับ จากนั้นครับพอเราส่องกล้องเสร็จครับก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับด้านบนชั้นห้าสิบหก เราก็จะไปขึ้นกระเช้านะครับเพื่อลงไปชั้นหนึ่งแล้วก็ไปลานจอดรถของเรานะครับผมซึ่งกรณีที่เขาจะให้บริการกระเช้านะครับผมก็ต้องมากินหรือรับประทานอาหารนะครับตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามโมงนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับที่มา รับชมรับฟังนะครับในคลิปนี้นะครับอาจจะบ่นเมียไปเยอะนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมแนะนำให้มาเป็นช่วงวันธรรมดานะครับจะเป็นส่วนตัวมากๆเลยครับอ่าลงแล้วครับลงแล้วแล้วก็นี่บรรยากาศนะครับเป็นไงล่ะ ลมเย็นนะครับบอกเลยว่าตอนนี้นะครับฝนไม่ตกนะครับอากาศแจ่มใสนะครับเหมาะกับการนั่งกระเช้ามากแต่ถ้าฝนตกก็อาจจะเปียกนิดนึงนะครับ แต่ผมชอบมากเลยนะครับบรรยากาศแบบนี้นะครับแล้วก็ลมเย็นๆในช่วงประมาณบ่ายสองนะครับแดดไม่แรงนะครับวันนี้นะครับเราก็จะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเพื่อที่จะเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆของพวกเรานะครับผม นี่ที่สวยๆงามๆแบบนี้นะครับรับรองว่าพาครอบครัวมานะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเรามาพูดถึงเรื่องราคานะครับราคา ราคาถูกไม่แพงนะครับแล้วก็บรรยากาศดีนะครับแนะนำเลยนะครับผมภัตตาคารลอยฟ้าหมุนได้ที่พัทยาปาร์คนะครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับจากนั้นก็เชิญดูคลิปต่อไปนะครับเพราะว่าอาจจะมีเกร็ดเล็กน้อยนะครับที่ผมไปที่ต่อไปเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตัดต่อใหม่นะครับแล้วก็เสริมให้ดูนะครับอันนี้จะเป็นด้านล่างนะครับผมพอลงมาแล้วเราก็จะมาเดินชมวิวนะครับสวนทางเดินนะครับที่จะกลับไปที่ลานจอดรถนะครับจากนั้นก็เสร็จกิจแล้วก็ขับรถกลับบ้านแล้วก็พวกเราก็จะไปต่อนะครับที่ Two Two Beach นะครับผมไม่รู้ว่าสะกดถูกหรือเปล่าครับแต่ผมอ่านเป็นอย่างนี้นะครับบอกเลยว่าผมมาในวันจันทร์นะครับคนเยอะมากๆเลยนะครับผมน่าจะเป็นที่เที่ยวสำหรับชาวต่างชาติชาวไทยนะครับมารวมกลุ่มกันนะครับก่อม็อบกันนั่ง กับโซฟาสีชมพูนะครับแล้วก็บรรยากาศที่ดีมากๆขนาดนี้นะครับต้องที่นี่ที่เดียวนะครับ รีวิวขนาดนี้แฟนเป็นคนจ่ายนะครับ